เอาทอดมันปลากรายครับ
ที่บ้านเรียกอะไรนะปลาเห็ดกูมาวันแรกพี่เจบอกกูอยากกินปลาเห็ดมันหน้าตาไงว่าปลาเห็ด
ปลาเห็ด
หรือยำผักกูดกุ้งไหม
เห็ด
ผักกูดเป็นไง
ผักงออะงอเหมือนหน้ามึงตอนเนี้ย
อันนั้นปลาทู
เอาปลาทู
หน้างอคอหัก
ใครจะมาร้านอาหารนี้
ใจเย็นๆนะคะ
เจ้าของร้านน่ากลัวมากกูบอกก่อนทันทุกคำอันนี้เขาเรียกว่าร้าน Signature นี่มึงใครจะมาโทรจองคิวก่อนนะคนไม่เยอะแต่อาหารแน่นโทรไปจองคิวก่อนนะ Signature อยู่ริมแม่น้ำกกอยู่ใกล้สวนอะไรนะหาดเชียงราย
ไหนแม่น้ำ
ไปทางนู้นเข้าเมืองไปทางนี้โผล่วัดห้วยปลากั้งบอกเลยนะที่นี่มึงขายอะไรของมึง แล้วที่นี่ต้องเป็นคนพื้นถิ่นเท่านั้นถึงจะรู้จักเอาน้ำอะไร
เหมือนกินข้าวบ้านเพื่อน
น้ำ เอาโค้ก มึงตัดออกนะภาพตอนเนี้ย
น้ำมันเทอย่างนี้ไม่ได้ไม่ต้อง
ไหนจะว่ายังไง เนี่ยจะทำมือถูกนะมึงเดี๋ยวร้านนี้ใครแนะนำ
คุณบุษบา
แม่กูผู้รู้ทุกร้านร้านหลบเมียน้อยร้านหลบเมียหลวงร้านตามหาผัวแม่กูรู้หมด feel แบบกินบ้านเพื่อนอะมึง
ใช่เหมือนไปกินข้าวบ้านเพื่อนเมนูแบบ
ดูเจ้าของสินี่ปกติเจ้าของเขาเต็มร้อยกว่านี้นะนี่เขาหมาตัดหน้าอยู่ก็ให้วิ่งหมาตัดหน้ามาวันแรกโอ้โหสภาพสะบักสะบอมเลยค่ะที่สำคัญมาร้านนี้อย่าวู่วามมาสองคนอย่าสั่งเกินสองจานเพราะจานเขาขนาดนี้มึงดูไม่เชื่อพี่ไม่เคยมาใช่ไหม
จริง
ไม่เคยครับ
แล้วมึงดูนะ
รอดูเลย ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ช่างอะไรกินข้าวมาถึงมา action ถ่ายอาหารนี่ให้รู้เนี่ย
ไม่นำเสนออะไรหน่อยครับเจ๊
ว่ามันอร่อยทุกอย่างที่คุณนำเสนออะไรแต่มึงมามึงต้องสั่งน้ำพริกกะปิเออใช่แล้วร้านนี้อย่างหนึ่งนะกูขอว่าเลยปลาทูคอหัก
Signature
คอไม่หักมันไม่น่างอมันก็ไม่ใช่ปลาทูไง
แต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมากับเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านโดนหมาตัดหน้าอยู่
อันนี้ปลาทูของจริง ทูจริง
เนี่ยปลาทูของจริงเพราะมีสองตัว
หนูสงสัยมานานแล้วคนไหนชื่อหน่อยคะ
<laughs> อันนี้คุณแม่เจ้าของร้าน
มีน้องหน่อยคนนี้วิ่งออก
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะจานสีเขียวทำให้
จานสีเขียวทำให้กินอาหารได้น้อยไม่จริงสำหรับร้านนี้ค่ะ
โอ้ยพี่เขาร้องไห้ มึงมีร้านที่ไหน service ลูกค้าปลาทูไม่มีก้าง
ปลาปลอม
ปลาทูไม่มีก้างแต่กูมีใจปลาทูสนใจ มีแกงแคหมูสามชั้นอันนี้ให้ดูน้ำพริกกะปิมึงเหมือนแม่ทำอ่ะบ้านสวนคุณหน่อยนะฮะแล้วมึงดูนี้ signature นี่เลยสวนอาหารบ้านหน่อยมึงไม่เรียกชื่อเขาผิดบ้านสวนคุณหน่อยนะฮะอร่อยมากปกติบอกเลยว่าไม่มีใครทำได้ฉ่ำขนาดนี้
ครัวบ้าน ชะอมจับ
คืออะไรอ่ะ
เอาความจริงหรือจะเอาความแบบตอแหล อันนี้คือปลาเนื้ออ่อนซูชิปลาเนื้ออ่อนใช่ไหมปลาเนื้ออ่อนคือกินได้ทั้งตัวไม่มีก้างอันนี้ยำหมูย่างมึงยำเหมือนแบบยำเหนือจริงๆอ่ะแล้วห้องยำแบบแตงแกงแคหมูสามชั้นมึงดูผักเขาดิผักแบบว่ามึงเอาสวนบ้านมาเถอะภาษาเมืองบ้านห้องแบบบัจจี้ผักมึงดูนี่ดูเฮียกูมองว่ารีบรีวิวเหอะปลาแดกเขาลูกวันนี้ขอนำเสนอเมนูปลาเห็ดมันเห็ดตรงไหนแล้วทำไมมันต้องเป็นปลาเห็ดมึงถามสิอธิบายซิทำไมต้องเป็นปลาเห็ดคะ
หวาน
อุ้ยอุ้ย
ไม่ถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย
ที่นี่บอกเลยนะคะ ปกติเจ๊ปานไม่กินทอดมันปลากายหรือทอดปลาเห็ด เพราะเจ๊ไม่ชอบกลิ่นมัน แต่ร้านนี้เป็นร้านแรกที่กินบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วที่สำคัญคือเนื้อชิ้นใหญ่มาก มึงดูเนื้อมันอ่ะดูเนื้อเขานะคะ คือเขาทำมือเขาไม่ได้ปั่นเพราะฉะนั้นเนื้อปลามันจะไม่ฟูมาก แต่มันมีความเหนียวความหนึบดูนะ
ตอนนี้เจก็อิ่มแล้วนะ เจมันเป็นยังไงครับบ้างครับเนี่ย
ไม่อร่อยเลยแต่หมดทุกอย่าง
ไม่ใช่ละ
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่ต้องพูดแต่ครั้งเนี้ยมากกว่า 5 ครั้งกูมาปกติถ้าไม่อร่อยเจอกูครั้งเดียว และที่เชียงรายมีหลายร้านที่เจอกูครั้งเดียว เดี๋ยวกูจะพาไปเลาะช่วงเจ๊ปานลัดเลาะกูได้คลิปใหม่ละกูได้ชื่อตอนใหม่ละชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เจปานลัดเลาะ
ลัดเลาะเลิก
ไปเจอต่อ EP หน้าครับ QR อย่างใหญ่เลย
ค่ะ อันนี้อยู่เชียงใหม่ก็สแกนได้